ลงทุนไทม์ได้เวลาลงทุน วันนี้ชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องหุ้น DITTO ที่เพื่อนๆขอมากันหลายคนนะครับ DITTO เป็นหุ้นไอทีที่มีรายได้หลักจากภาครัฐ โดยหลังจากเข้าตลาดหุ้นก็มีพัฒนาการและการเติบโตที่รวดเร็ว ทำให้ปี 2565 ราคาหุ้นขึ้นไปถึง 78 บาท 25 สตางค์ แต่หลังจากนั้นธุรกิจก็มีอัตราการเติบโตที่ช้าลง ราคาหุ้นปรับตัวลงมาตลอดทาง ตอนที่ผมทำข้อมูลใน EP นี้ ราคาหุ้น DITTO อยู่ที่ 13 บาท 40 สตางค์ สำหรับหุ้น DITTO มีข้อมูลอะไรที่น่าศึกษาบ้าง EP นี้ขอชวนเพื่อนๆ มาคุยกันในหลายๆมิติกันนะครับ บอลลงทุนไทม์ชวนทุกคนมาศึกษาหุ้นเพื่อเป็นกรณีศึกษาสำหรับคนที่สนใจทางด้านการลงทุน การเงิน การทำงาน และการทำธุรกิจ ไม่ใช่เป็นการชี้นำแนะนำในการซื้อขายหุ้น โปรดใช้วิจารณญาณของคุณในการพิจารณา ข้อมูลในลงทุนไทม์เป็นการรวบรวมข้อมูลในช่วงเวลาหนึ่ง และจะมีความเห็นส่วนตัวของผมร่วมด้วย เมื่อเวลาผ่านไปสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลง ข้อมูลบางอย่างอาจใช้ไม่ได้ในบริบทที่แตกต่างกันนะครับ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่เห็นถึงความตั้งใจในการนำเสนอข้อมูลด้วยเจตนาที่ดี และขอขอบคุณทุกการกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ พูดคุยให้กำลังใจกันด้วยนะครับ บริษัท DITTO ประเทศไทยจำกัดมหาชน เป็นธุรกิจของครอบครัวรัตนกมลพร โดยเริ่มจากคุณธีรชัย รัตนกมลพร ทำธุรกิจกับหน่วยงานราชการมานาน ได้พบว่าเครื่องถ่ายเอกสารมักจะเสียบ่อย และไม่มีช่างมาซ่อม จึงได้ชวนน้องชายก็คือ คุณธกร รัตนกมลพร มาก่อตั้งบริษัททำธุรกิจ ซื้อเครื่องถ่ายเอกสารมือสอง เพื่อนำมาปล่อยให้กับหน่วยงานราชการนั้นเช่าครับ สำหรับจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่ทำให้เกิดบริษัท DITTO ก็คือการได้รับงาน พัฒนาระบบจัดการเอกสารในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อเพิ่มความสะดวกในการค้นหาและการนำไปใช้งานอย่างรวดเร็ว ซึ่งงานในลักษณะแบบนี้เป็นส่วนหนึ่งของ Digital Transformation เป็นการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้ในกระบวนการต่างๆ เพื่อให้องค์กรสามารถทำงานแบบดิจิทัลได้มากขึ้น ก็ทำให้ทาง DITTO เห็นโอกาสในธุรกิจ Digital Transformation ในประเทศไทย จึงได้ตัดสินใจก่อตั้งบริษัท DITTO ประเทศไทย แล้วย้ายธุรกิจเครื่องถ่ายเอกสารมาอยู่ในการดูแลของ DITTO ด้วยครับ จากนั้นปี 2564 ก็ได้ขาย IPO หุ้นละ 7 บาท 50 สตางค์และเข้าตลาดหุ้นไทยครับ ปัจจุบัน DITTO แบ่งธุรกิจออกเป็น 4 กลุ่มด้วยกันก็คือ 1. ธุรกิจจำหน่ายและให้บริการระบบบริหารจัดการเอกสารและข้อมูล ทั้งในรูปแบบดิจิทัลและเอกสารแบบกระดาษ กลุ่มที่ 2 ธุรกิจให้เช่า จำหน่าย และให้บริการเครื่องถ่ายเอกสาร เครื่องพิมพ์ และสินค้าเทคโนโลยีอื่นๆ รวมทั้งบริการระบบและอุปกรณ์สำหรับขายสินค้า กลุ่มที่ 3 ธุรกิจให้บริการด้านวิศวกรรม เทคโนโลยี เช่น ระบบท้องฟ้าจำลองและพิพิธภัณฑ์ ระบบตรวจสอบคุณภาพน้ำ กลุ่มที่ 4 เทคโนโลยีด้านสภาพภูมิอากาศ และเทคโนโลยีเพื่อสิ่งแวดล้อม เช่น ระบบจัดการขยะเพื่อผลิตเป็นเชื้อเพลิง มาดูผลการดำเนินงานงวด 9 เดือนปี 67 ของ DITTO กันครับ งวด 9 เดือนปี 67 DITTO มีรายได้รวม 1,837 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 30% year on year เทียบกับงวด 9 เดือนปี 66 นะครับ โดยฝ่ายจัดการอธิบายว่า DITTO มีรายได้หลักมาจาก 2 ธุรกิจด้วยกันก็คือ 1. ธุรกิจรับเหมาวิศวกรรมด้านเทคโนโลยีสำหรับโครงการของหน่วยงานราชการ เช่น สวนสัตว์แห่งใหม่ระยะที่ 1 คลอง 6 ซึ่งเป็นงานระบบและแอปพลิเคชัน ส่วนธุรกิจที่ 2 ก็คือ ธุรกิจจำหน่ายและให้บริการระบบบริหารจัดการเอกสาร ที่มีลูกค้าเพิ่มขึ้นทั้งหน่วยงานรัฐและเอกชน เช่น โครงการนำเข้าข้อมูลที่ดินเพื่อการจดทะเบียนออนไลน์ทั่วประเทศของสำนักงานกรมที่ดิน ซึ่งมีมูลค่าประมาณ 221 ล้านบาท จะเห็นว่ารายได้หลักของ DITTO มาจากภาครัฐเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งเราจะคุยกันอีกทีในช่วงท้ายครับ กลับมาที่งบกำไรขาดทุนกันต่อครับ DITTO มีต้นทุน 1,302 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 35% มีค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร 121 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 12% ทำให้งวด 9 เดือนปี 67 มีกำไรสุทธิ 368 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 37% ถ้าดูกำไรสุทธิก็ถือว่า DITTO มีการเติบโตที่ดีครับ มาดูอัตราส่วนทางการเงินงวด 9 เดือนปี 67 กันบ้างครับ จะเห็นว่า ROA ผลตอบแทนจากการใช้สินทรัพย์ และ ROE ผลตอบแทนจากการใช้เงินลงทุน ลดลงอย่างต่อเนื่อง ถือว่ามีประสิทธิภาพในการจัดการสินทรัพย์และเงินลงทุนที่ดูไม่ค่อยดีนะครับ แต่มีบางส่วนที่ทำได้ดีก็คือ อัตรากำไรสุทธิที่เพิ่มขึ้น และหนี้สินต่อทุนที่ยังต่ำ ซึ่งเป็นผลมาจากบริษัทได้งานโครงการขนาดใหญ่ที่มีอัตรากำไรสูง รวมถึงมีการบริหารจัดการหนี้สินที่ดีด้วยครับ คราวนี้เรามาดูข้อมูลสถิติราคาหุ้นณวันที่ 17 มกราคมปี 68 กันบ้างครับ ตัวเลขส่วนใหญ่จะไม่ต่างกับสิ้นปี 67 มากนะครับ ดังนั้นผมจะขอเทียบกับปี 66 แทน จะได้เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน ต้องบอกก่อนว่าทาง DITTO มีการเพิ่มทุนทั้งการออก warrant และจัดสรรหุ้นเพิ่มทุนไปบ้าง ซึ่งราคาหุ้นก็ได้ถูก dilute ไปบางส่วนแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีน้ำหนักมากที่จะทำให้ราคาหุ้นปรับลดลงนะครับ ถ้าเราดูตัวเลข ราคาหุ้น ค่า PE ก็คือเวลาคืนทุน และค่า PBV ราคาหุ้นต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชี ที่ลดลงเมื่อเทียบกับปี 67 และลดลงมากเมื่อเทียบกับปี 66 ก็จะแปลความหมายได้ว่า นักลงทุนมีความเชื่อมั่นลดลง โดยอาจจะมองว่า DITTO ไม่สามารถเติบโตได้ตามที่คาดหวังครับ มาดูความเห็นจากโบรกเกอร์กันบ้างครับ ตอนที่ผมทำข้อมูลในส่วนนี้เป็นวันที่ 17 มกราคมปี 68 เป็นช่วงที่ตลาดปิดไปแล้ว ราคาหุ้นอยู่ที่ 13 บาท 40 สตางค์ มีข้อมูลมาจาก2โบรก มี1โบรกแนะนำซื้อ ส่วนอีกโบรกไม่มีความเห็นนะครับ และเนื่องจากมีจำนวนโบรกน้อยมาก EP นี้ผมจึงไม่ขอนำราคาเป้าหมายมาคำนวณ upside เราจะข้ามมาดูความเห็นของโบรกที่แนะนำให้ซื้อกันเลย ซึ่งโบรกมองว่า DITTO มีรายได้จากโครงการขนาดใหญ่ เช่น โครงการนำเข้าข้อมูลที่ดินแบบออนไลน์ โครงการสวนสัตว์แห่งใหม่ระยะที่ 1 และก็คาดว่า DITTO จะสามารถชนะประมูลงานสวนสัตว์ระยะที่ 2 ได้ เนื่องจากเป็นโครงการต่อเนื่อง นอกจากนี้บริษัทยังมี backlogs ก็คืองานที่ได้มีการสั่งซื้อแต่ยังไม่ได้ส่งมอบเป็นจำนวนเงิน 4,658 ล้านบาท ซึ่งจะช่วยหนุนรายได้ไปจนถึงปี 2570 ครับ ลองมาดูการวิเคราะห์หุ้นด้วยระบบ AI ของเว็บไซต์ deepscope.com กันบ้างครับ ให้คะแนนด้านคุณภาพจากปัจจัยพื้นฐานอยู่ที่ 54 จาก 100 คะแนนเต็ม และให้คะแนนโมเมนตัมทางเทคนิคอยู่ที่ 27 จาก 100 คะแนนเต็ม สำหรับปัจจัยพื้นฐาน DeepScope มองว่า DITTO มีความสามารถในการทำกำไรที่ดี แต่มีอัตราการเติบโตที่ต่ำ และให้ผลตอบแทนผู้ถือหุ้นที่ต่ำกว่าเกณฑ์ ส่วนทางด้านราคาหุ้นยังเป็นแนวโน้มขาลง และยังไม่มีความน่าสนใจในช่วงนี้ครับ ก็เป็นข้อมูลการวิเคราะห์อีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งของ Deepscope ที่น่าสนใจก็คือ Signal เป็นการนำเสนอหุ้นที่มีโมเมนตัมในการซื้อ ถือ และขาย ซึ่งผมได้สมัครรับการแจ้งเตือนผ่าน Line Notify ด้วย ก็เป็นอะไรที่สะดวกมากครับ เหมือนมีผู้ช่วยมาเสิร์ฟหุ้นที่น่าสนใจในทุกๆวัน ต้องบอกว่า Deepscope เป็นแพลตฟอร์ม วิเคราะห์หุ้น โดยใช้เทคโนโลยี AI มานำเสนอหุ้นในหลาย ๆ มุมมองนะครับ ช่วยประหยัดเวลาในการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อนๆ สามารถเข้าไปลองใช้งานฟรีกันได้ แต่ถ้าใครสนใจใช้งานแพ็กเกจแบบโปรที่มีฟังก์ชันเพิ่มเติม สามารถสมัครแบบ 1 ปี ใส่โค้ด LTT รับส่วนลดพิเศษ 30%ได้เลยครับ ผมจะลงลิงก์เว็บไซต์ไว้ใน description และคอมเมนต์ให้นะครับ ในส่วนสุดท้ายนี้ ผมได้ research ปัจจัยบวกลบที่น่าสนใจมาอย่างละ2ข้อครับ และจะมีความเห็นส่วนตัวร่วมด้วย จึงขอให้เพื่อนๆนักลงทุน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลด้วยนะครับ มาดูปัจจัยบวกกันก่อนครับ ปัจจัยบวกที่ 1 การลงทุนโครงการด้านดิจิทัลของภาครัฐมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ซึ่งทาง DITTO มีความเชี่ยวชาญในการเข้าถึงโครงการของภาครัฐที่มีความซับซ้อน จึงทำให้มีโอกาสจะได้รับงานโครงการขนาดใหญ่อย่างต่อเนื่อง และมีโอกาสจะได้งานที่มีมูลค่าและอัตรากำไรสูงครับ ปัจจัยบวกที่ 2 ได้รับกระแสเงินสดสม่ำเสมอ เนื่องจาก DITTO มีโมเดลรายได้จากค่าเช่า และค่าบำรุงรักษาระบบที่ให้บริการแก่ลูกค้า จึงทำให้มีรายได้ที่สม่ำเสมอและต่อเนื่อง และถ้า DITTO พัฒนาระบบที่ช่วยลูกค้าได้มากขึ้น ก็จะทำให้มีโอกาสในการต่อยอดและขยายธุรกิจในกลุ่มนี้ไปได้อีกไกลครับ แต่ส่วนนี้ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายและทิศทางของบริษัท DITTO นะครับ มาดูปัจจัยลบกันบ้างครับ ปัจจัยลบที่ 1 การพึ่งพารายได้จากภาครัฐในสัดส่วนที่สูงทำให้ DITTO มีความเสี่ยงหลายด้านครับ เช่น รัฐบาลปรับลดงบประมาณโครงการเป้าหมายของ DITTO ภาครัฐมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายในการจัดซื้อจัดจ้าง ภาครัฐมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับ DITTO ความเสี่ยงพวกนี้นะครับ จะทำให้ DITTO อาจจะไม่ได้งาน หรือได้งานลดลง ก็อาจจะทำให้มีรายได้ลดลงและขาดทุนได้ครับ ส่วนปัจจัยลบที่ 2 ธุรกิจของ DITTO ตอบโจทย์แต่ไม่เติบโต ต้องบอกว่า DITTO มีความเชี่ยวชาญทางด้านการบริหารจัดการและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าหลักก็คือภาครัฐ ซึ่งจะมีข้อจำกัดในการเติบโตแบบภาพใหญ่นะครับ ถ้าหาก DITTO จะแข่งขันในตลาดกลุ่มลูกค้าภาคเอกชน ก็จะมีการแข่งขันทางด้านเทคโนโลยีใหม่ๆสูงมาก แต่ก็ต้องบอกว่าการที่ทำตลาดกลุ่มลูกค้าภาคเอกชน นอกจากจะมีโอกาสเติบโตสูงแล้ว ยังมีโอกาสที่จะได้ลูกค้าต่างประเทศด้วยครับ และประเด็นสำคัญในข้อนี้ ถ้า DITTO ได้รับงานจากภาครัฐน้อยลง และไม่มีรายได้จากภาคเอกชนมากพอ ก็จะทำให้มีความเสี่ยงอาจจะขาดทุนได้ครับ จากปัจจัยบวกและปัจจัยลบนะครับ ส่วนตัวผมมองว่า DITTO เป็นบริษัทไอทีที่มีเอกลักษณ์และความเชี่ยวชาญเฉพาะตัว โดยเน้นรับงานจากภาครัฐในประเทศไทยเป็นหลัก ทำให้การเติบโตของ DITTO ขึ้นอยู่กับการจัดสรรงบประมาณของรัฐในแต่ละปี รวมทั้งยังขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ที่ดีกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆด้วยครับ แต่เท่าที่ผมติดตาม DITTO ก็มีแนวคิดที่จะเพิ่มสัดส่วนรายได้จากลูกค้าภาคเอกชนอยู่บ้างนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจหุ้น DITTO อาจจะต้องคอยติดตามผลงานอีก2ไตรมาสดูว่าสามารถเพิ่มรายได้จากลูกค้าภาคเอกชนได้มากน้อยแค่ไหนครับ แต่ถ้า DITTO ยังยึดรายได้จากภาครัฐอยู่ หุ้น DITTO น่าจะเหมาะกับนักลงทุนที่ชอบหุ้นเติบโตไปพร้อมกับหน่วยงานรัฐครับ ส่วนถ้าใครสนใจหุ้นเติบโตระดับโลก ทางลงทุนไทม์กำลังจะทำคอนเทนต์ เพื่อนๆสามารถคอยติดตามชมกันได้นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความเห็นเป็นยังไงกันบ้าง แวะมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับทุกคนด้วย สำหรับ EP นี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการซื้อขายหุ้น แต่หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับ ถ้าผมมีประเด็นไหนที่ตกหล่นไป หรือเพื่อนๆมีความเห็นเพิ่มเติม รบกวนมาแชร์ มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ลงทุนไทม์ได้เวลาลงทุน ขอบคุณและสวัสดี ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ลงทุนมีกำไร แล้วพบกันใหม่ครับ